สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าได้หยังกินข้าวกันเที่ยงข้าวแลงเนาะมื้อนี้พี่บัวมีตำแตงค่ะเพื่อนๆค่ะตำแตงกับเส้นหมี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเบิ่งกันนะ มามาเพื่อนๆได้หยังกินแลงกันค่ะพี่บัวกินข้าวเที่ยงได้นี่10 นาฬิกา 10 นาฬิกา 40 นาทีค่ะเพื่อนๆค่ะ คือน้ำอย่างหวานหวานเพื่อน หวานครับ แล้วอาจจะบ่มีผักหลากหลายคือบ้านเมืองไทยเนาะเพื่อนๆค่ะ เบิดเท่านั้นเพื่อนๆสมใจอยาก มาด้วยกันข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเดียวกันค่ะพี่บัว กินเวลาเดียว กินมื้อละเที่ยค่ะ อร่อยไหมชัด อร่อยมากๆนะ
Ja.
พี่บัวพอกินดอกนะแกงน้ำเพลินพี่บัวอยากกินเผ็ดๆหมัก ฮะพี่บัวหมึกปลาหมึกค่ะเพื่อนหมึกลวก อืม อืม คือตอนปลาปลาเฮ็ดเองเด้อค่ะเนี่ยอยู่เยอรมันเฮ็ดกินเองค่ะเพื่อนๆมึงเนื้อมึงเนื้อนะเฮ็ดปลาร้าบ้านพี่บัวกินตอนมันเนาะปลาร้ามันจังแซ่บมันนัวเบิดเท่านั้นเพื่อนๆเอ้ยไปนั่งดมเหนียวมัน ไปนั่งดมเหนียวเบิดมือเด้อเพื่อนๆจ้า น้ำมูกไหลแล้ว มักหลายฉีกปลาแดกเพื่อน ปลานานะคะนี่ปลานา ปลาเพื่อน แฟนเพื่อนพี่บัวเพิ่นไปตกมาเพิ่นเอามาขายให้ พี่บัวก็มาซื้อมา มาเฮ็ดปลาร้าเองปลาร้าข้าวคั่วบ้านเฮานะคะ พี่บัวไปเมืองไทย พี่บัวก็สิเอาข้าวคั่วมา เอ้ย เอาข้าวเปลือกมาค่ะเพื่อนๆ แต่เขาบ่ให้เอาเข้าเลยต้องลักเอาเข้ามา
Sag doch was. <laughs> Gibt ja
เอ้ยพูดจัด สมใจเพื่อนๆค่ะ ทั้งกินทั้งให้
Nee. Kann man nicht essen.
Du kannst doch von innen das. Möchtest du?
Nein.
ฉีกปลาร้ามันคักปะยังล่ะเพื่อนๆคะ กุ้งลวก ถึงสิแช่แข็งก็แซ่บอยู่แล้วค่ะ ลวกเอา โอเคค่ะเพื่อนๆ มาเยอะมากินข้าว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ พี่บัวบ่อยากเฮ็ดคลิปยาว บ๊ายบาย